เครื่องตัวนี้เป็นอะไรมาครับก๊อต ลูกปืนท้ายทุ่นแตกก็คือในช่วงแถวๆนี้อ่าก็คือลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเอง ทีเนี้ยมันเริ่มต้นจากตรงลูกปืนตรงนี้แตกนะครับพอเปลี่ยนเองแล้วปรากฏว่าไปทำสายแถวๆนี้ขาดในชุดของคอยตอนนี้วัดขึ้นอยู่ไหม อ่าปกติเราก็จะวัดสองข้างอย่างนี้ มันจะต้องขึ้นค่าเนาะแต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นแล้วนะครับก็เท่ากับว่าหนึ่งเนี่ยมีลูกปืนอะเสียแน่นอนนะครับแล้วก็ตรงคอยตรงนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับให้ผมมาดูตรงนี้ อ่าก็คือถอดแล้วมันอาจจะกระเด้งออกอะไรอย่างเงี้ยเวลาดึงออกถ้าไม่เคยถอดมาก่อนนะครับมันก็จะเจอเรื่องลืมเอาแปรงถ่านออกดึงออกมาปุ๊บเนี่ยแปรงถ่านแตกเติกติดในนี้อีกต่างหากสองคืออันเนี้ยลูกค้าบอกว่าเมื่อกี้ที่ช่างแกะดูปรากฏว่าตรงท้ายทุ่นมันเริ่มละลายไปตรงส่วนของ body แล้วเครื่องเจียประเภทพวกนี้เวลาลูกปืนแตกนะครับเราไม่แนะนำให้ทำงานต่อถ้าเริ่มมีเสียงดังแปลกๆแล้วเนี่ยหยุดเลยเอามาให้ช่างที่ร้านเช็คดีกว่าเพราะเวลาใช้งานต่อเนี่ยพอลูกปืนมันเหวี่ยงหนีศูนย์แล้วความร้อนมันเยอะเพราะมันวิ่งอยู่ประมาณหมื่นกว่ารอบนะต่อนาทีแล้วทีนี้ข้างในเนี่ยมันเป็น body มันเป็นพลาสติกมันก็เหมือนสีกันจนความร้อนแล้วมันก็ทำให้ไอ้ข้างในเนี่ยละลายพอติดไปแล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนทั้ง body เลยที่จริงอ่ะถ้าเปลี่ยนแค่คอยเนี่ยก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาทรวมทุ่นด้วยก็ไม่เกินแปดร้อยเต็มที่แล้วถ้าลูกค้าที่ไม่ได้ถนัดงานแกะซ่อมเครื่องมือช่างเอามาให้ที่ร้านเราเช็คดีกว่าเพราะเรามีเครื่องมือที่พร้อมมากกว่าในการเช็คในการถอด